ถึงสิบนะคะได้นะคะ ลูกค้าก็สบาย เราสามารถที่จะดีดได้นะคะ ให้ลูกค้านอนคว่ำและดีดได้เลย ท้ายทอยก็เช่นเดียวกันนะคะ การนวดศีรษะด้วยท่าดีดนะคะ เป็นการช่วยให้นะคะ คลายความเครียดนะคะ มีความเพลิดเพลิน มีความอุ่นนะคะ